สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูผลไม้ที่มีรสชาติจัดจ้านกันค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมากับเมนูมังคุดน้ำปลาหวานนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยได้ยินหรือเปล่า แต่ว่าเมนูนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับตัวมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากมะม่วงเป็นมังคุดนะคะ ซึ่งมันสามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยมังคุดค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะหนึ่งร้อยกรัม กุ้งแห้งป่นวันนี้เราใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ น้ำปลา ห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็จะมีพริกแดงจินดา พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงนะคะ ของพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกำหนดอัตราส่วนเองได้นะ มากน้อยก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ วัตถุดิบหลักๆมีเพียงเท่านี้เองนะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมาหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ หอมแดงเนี่ยเราก็สไลด์เป็นแว่นบางๆนะคะ เป็นชิ้นบางๆ อย่าให้มันหนาเกินไปนะ บางคนจะเปลี่ยนจากหอมแดงเป็นหอมแขกลูกใหญ่ๆก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นหอมแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาหั่นในส่วนของพริกกันค่ะ พริกเนี่ยวันนี้เราใช้ทั้งสองแบบเลยนะ บางคนจะใช้แค่พริกแห้งก็ได้ หรือว่าบางคนจะใช้เป็นพริกแดงจินดาอย่างเดียว หรือว่าพริกขี้หนูอย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย วันนี้เนี่ยเราอยากได้ความหอมของพริกแห้ง แล้วก็ความเผ็ดร้อนของพริกแดงจินดานะคะ เราก็เลยใส่ทั้งสองอย่างเลยค่ะ พริกแห้งเนี่ยให้เรานำเขาไปล้างให้สะอาดก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่เขาตากมาเราไม่รู้ว่าเขาผ่านฝุ่นผ่านสิ่งสกปรกอะไรมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้พวกของแห้งเนี่ยก็แนะนำให้ล้างก่อนค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็นำเขามาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องยาวไปแล้วก็ไม่ต้องสั้นเกินไปนะคะ เอาแบบพอดีพอดีค่ะ ส่วนพริกแดงจินดาเนี่ยเราจะหั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ อย่าให้มันหนาเกินไป เวลาที่เคี้ยวโดนเนี่ยมันจะได้ไม่เผ็ดมากเกินนะคะ เมื่อเราหั่นเตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาเริ่มทำตัวน้ำปลาหวานกันเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะคั่วพริกแห้งกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยากให้พริกแห้งของเราเนี่ยมีความหอมๆนะคะ น้ำปลาหวานของเราเนี่ยจะได้หอมๆค่ะ ก็เทน้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ตั้งไฟ กระทะเนี่ยเราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่ว พอเราใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็ใส่พริกแห้งลงไปคั่วได้เลย คั่วแบบใจเย็นๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นเนี่ยพริกขมแน่นอน เพราะว่าพอไฟแรงแล้วมันก็จะไหม้ง่ายนะคะ ใช้เวลาคั่วสักพักหนึ่งนะคะ สีของเขาก็จะเข้มขึ้นต้องระวังอย่าให้ไหม้นะ ไม่งั้นเนี่ยน้ำปลาหวานเพื่อนๆเนี่ยทั้งเหม็นไหม้แล้วก็ทั้งขมแน่นอนนะคะ เราก็คั่วประมาณนี้ค่ะ เราก็ตักขึ้นแล้วก็พักเอาไว้ก่อนเลย ต่อมาเนี่ยเราจะทำตัวน้ำปลาหวานจริงๆละ เราก็จะเทน้ำปลาลงไปในกระทะนะคะ ตอนนี้ให้เราเร่งไฟเป็นไฟปานกลางได้เลยค่ะ ทิ้งน้ำปลาเอาไว้ในกระทะหรือว่าในหม้อสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดจัดๆก่อนหนึ่งทีนะ เป็นการดับกลิ่นคาวของเขาไปนะคะ เนี่ยค่ะ พอเขาเดือดจัดแบบนี้นะคะ เราก็ลดไฟลงให้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ถ้าหากว่าใช้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันจะมีความหอมมากกว่านะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกเอาได้เลย แต่ว่าวันนี้เรามีน้ำตาลปี๊บเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวหมดนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้น้ำตาลปี๊บแทน ซึ่งมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็อาจจะหอมไม่เท่านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คนค่ะ คนๆผัดๆให้ส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับน้ำปลานะคะ ให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มีความหนืดๆแบบนี้เลย แล้วก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งเลยค่ะ จนกว่าน้ำปลาหวานของเราเนี่ยจะเริ่มเดือดๆเป็นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่กุ้งแห้งป่นลงไปตามด้วยหอมแดง พริกแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะ ใส่ทั้งหมดลงไปได้เลย คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเอง คนให้ทุกอย่างมันพอเข้ากันเนี่ยเราก็สามารถปิดไฟแล้วก็พักเขาเอาไว้ได้เลยนะ ตอนนี้มันอาจจะดูยังไม่ข้นนะคะ แต่ว่า ให้เราทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งที่มันไม่ข้นตอนนี้เนี่ย เพราะว่ามันยังร้อนนะคะ พอให้เขาเย็นตัวลงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีความข้นหนืดมากกว่านี้นะคะ อันนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็เอาเขาไปพักได้เลย ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังพักน้ำปลาหวานเนี่ย เราจะมาสอนวิธีปอกมังคุดยังไงให้ตัวมังคุดของเราไม่ดำยังดูขาวอวบน่ารับประทานนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลย แค่เพื่อนๆเตรียมน้ำมานะคะ สักหนึ่งกะละมัง แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะเพื่อนๆประมาณหนึ่งลูก ถ้าน้ำมากกว่านี้ก็ให้เพิ่มปริมาณของมะนาวนะคะ ก็ให้เรากะเอาค่ะ กะกะเอาได้เลย มันไม่มีปริมาณที่ตายตัวนะคะ อย่างวันนี้เราใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกร้อยมิลลิลิตรประมาณนี้ได้นะ อันนี้กะเอา แล้วก็ใส่มะนาวลงไปหนึ่งลูก จากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ น้ำเย็นจัดๆเนี่ย มันจะทำให้มังคุดของเราเนี่ยไม่ดำนะคะ พอเราเตรียมน้ำมะนาวที่เย็นจัดเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาปอกมังคุดกันเลย เพื่อนๆมีวิธีปอกยังไงกันบ้าง คือเราเนี่ยมีหลายวิธีมากเลย วันไหนที่ขี้เกียจใช้มีด เราก็จะใช้มือบีบหัวบีบท้ายนะคะ กดลงไปเนี่ย แล้วเขาก็จะมีความ แบะออกมาได้ง่ายนะ แต่ว่าวันนี้ทำให้เพื่อนๆดูก็เลยใช้มีดนะคะ วิธีของเราก็คือเราจะ บากตรงก้นของเขานะคะ ที่เป็นจุดกลีบให้เป็นสี่เหลี่ยมฮะไม่ใช่ ให้เป็นแฉก แบบนี้นะคะ ให้เป็นสี่แฉกแบบนี้เลย โดยเราจะหลบตรงส่วนที่เป็นจุกก้นของเขานะ เพราะว่ามันจะแข็งเราก็จะทำให้มังคุดของเราช้ำนะคะ บากลงไปอย่าให้ถึงเนื้อนะ ถ้าถึงเนื้อเดี๋ยวมันจะเป็นรอยๆแบบของเราเนี่ย อันนี้เรามือหนักเกินไป พอบากเสร็จแล้วเราก็แบะออกมาได้เลย มันง่ายมากๆ ส่วนตัวจุกเนี่ยก็ค่อยๆดึงแล้วก็หมุนเขาออกนะคะ เราก็จะได้มังคุดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่เป็นรอยมีดถ้าหากว่ามือเบาพอนะ อย่างของเรานี่มันหนักไปหน่อย ก็เลยมีความเป็นรอยเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งแบบเร็วๆนะ บากแบบนี้เลยให้เป็นสี่แฉกแบบนี้ แล้วก็ใช้มือแบะเอาตัวเปลือกของเขาออกนะคะ ส่วนจุกก็ค่อยๆหมุนแล้วก็ดึงออกได้เลยค่ะ เนี่ยง่ายมากๆเลย แล้วเราก็แช่ลงไปในน้ำมะนาวที่เย็นจัดทันทีนะคะ เขาก็จะมีความขาวอวบแบบนี้ อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ดำนะ แต่ว่าสีของกล้องเนี่ยมันค่อนข้างจะเพี้ยนแล้วก็มืดไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเราไปตรงที่มีแสงหน่อยนึงเพื่อนๆจะเห็นว่ามังคุดของเราเนี่ยมีความขาวความอวบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพอเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาจัดเสิร์ฟใส่จาน เนี่ยนะคะเพื่อนๆในจานเนี่ยยังมีความขาวมากๆอยู่เลยนะ ไม่มีส่วนที่กระดำกระด่างเลย ก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็นำมังคุดของเราเนี่ยมาราดด้านบนด้วยน้ำปลาหวานเลยนะคะ เราใส่น้ำปลาหวานลงไปทั้งสูตรที่เราทำไปเลยนะคะ หนึ่งสูตรนั่นแหละ เราก็ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วสำหรับมังคุดน้ำปลาหวานของเราในวันนี้นะคะ ถือเป็นยำมังคุดน้ำปลาหวานก็ได้นะ เพราะว่าเราคลุกลงไปด้วยกันเลยนะ ก็ เราก็มาแชร์เคล็ดลับดีๆที่จะทำให้มังคุดของเพื่อนๆเนี่ยไม่ดำด้วย แล้วก็ให้สูตรน้ำปลาหวานไปด้วยนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะลองรับประทานดู ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเมนูที่แปลกพอสมควรนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีร้านไหนขายหรือว่าไม่ค่อยเห็นใครทำสักเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ